เพจดังประกาศตามหาริว อาทิตย์ อยากช่วยดูแลให้กลับมาหล่ออีกครั้ง ชื่อของริว อาทิตย์กลับมาเป็นที่น่าสนใจอีกครั้ง เมื่อมีการเปิดภาพล่าสุดอาทิตย์ริวในปัจจุบัน กับชีวิตที่พลิกผันจากดาวสู่ดิน โดยริว อาทิตย์ตั้งสวัสดิ์รัตน์ในวัย 45 ปี ถึงขั้นไร้บ้านต้องกินนอนข้างถนน กลายเป็นพ่อค้าตลาดนัด ขายของแลกเงินเพื่อประทังชีวิตโดยริว อาทิตย์ได้เปิดใจว่าตนป่วยเป็นไบโพล่ารักษาตัวมานาน 10 ปี เข้าออกโรงพยาบาลเป็นประจำ จนต้องใช้ธรรมะเยียวยาจนอาการก็ดีขึ้น เผชิญมรสุมกับปัญหาชีวิตมากมาย ไม่มีความสุขกับการทำงาน เพราะต้องแบกรับความกดดันทุกอย่าง มีความรักก็ไม่สมหวัง มีปัญหาภายในครอบครัว มีลูก 3 คน ผู้ชาย 2 คนกับภรรยาคนแรก ผู้หญิง 1 คนกับภรรยาคนที่ 2 ก็ถูกกีดกันไม่ให้เจอลูก เลยต้องหันไปพึ่งแอลกอฮอล์ล่าสุดเจ้าแม่ศัลยกรรม คือคุณเวฟได้ออกมาประกาศผ่านทางเพจเจ้าหญิงศัลยกรรม ตามหาอดีตพระเอกดังริว อาทิตย์ ว่าจะทำให้กลับมาหล่อเหมือนเดิม แต่ไม่รู้ติดต่อช่องทางไหน พร้อมบอกว่าอยากเจอพี่เขาจะทำให้พี่เขากลับมาหล่อเหมือนเดิม จะติดต่อพี่เขาทางไหนบ้าง โดยก่อนหน้านี้คุณเวฟเคยพาน้องเด็กปั๊มที่โดนบูลลี่เปลี่ยนโฉมจนหล่อมาแล้ว เรียกว่าตอนนี้กระแสแรงมาก ซึ่งความคืบหน้าเจ้าแม่ศัลยกรรมก็ตามหาจนได้เบอร์โทรของพี่ริว อาทิตย์แล้ว ทั้งนี้สำหรับริว อาทิตย์ขายของอยู่ที่ตลาดนัดผู้ใหญ่อ้วน ลาดพร้าว 71